เอาละครับนะก็ต้องขอสวัสดีชมท่านนะครับอยู่ผม Deity Hub นะ ก็ในภายในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสคริปต์แบบ Raise Animal นั่นเองนะครับผมก็เป็นสคริปต์ค่ายใหม่ล่าสุดนะครับผมของค่าย Deity Hub เลยนะครับในปีนี้เนาะก็นะครับผมถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับก็ฝากจะกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วกด subscribe ด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันดีกว่านะ Let's go อ่านะครับอย่างแรกนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีสคริปต์นะครับก็สามารถไปซื้อได้นะครับผมที่เว็บไซต์ของ digital dot pro นะครับก็เปิดเว็บขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับโอเคต่อไปนะครับไปหน้าเติมเงินครับผมแล้วก็เลือกช่องทางการเติมเงินนะครับที่คุณต้องการได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารซองเปาหรือคูปองนะครับผมราคาสคริปต์นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับถาวรอันนี้เลยนะครับถ้าเกิดซื้อตอนนี้เนี่ยนะครับกิจกรรมฮาโลวีนนะครับผมก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับถ้าเกิดว่าอยากได้ตอนนี้ก็แนะนำเลือกซื้อตอนนี้เลยดีกว่านะครับมันจะถูกกว่าซื้อปกตินะครับผมก็ถ้าหมดอีเวนต์มาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะราคากลับมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับโอเคพอเราซื้อสคริปต์เสร็จแล้วใช่ไหมครับมาที่หน้ารับสคริปต์นะครับแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับเลือกเป็นเกมของ Raise Animal นะครับแล้วก็กด Copy สคริปต์มาได้เลยนะครับอ่าโอเคพอเราได้สคริปต์เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็เอาไปรันนะครับในตัวรันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรัน wave นะครับ Delta หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะใช้งานได้หมดเลยนะครับอ่าพอเราได้สคริปต์เสร็จแล้วใช่ไหมครับโอเค ยู ไอ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับในหน้าแรกนะครับหน้า General ก็จะมีนะครับในหมวดหมู่ของ Auto Play นะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดเรากดเข้าไปเล่นในเกมใช่ไหมครับมันก็จะทำการครับเล่นในเรานั่นเองนะครับผมแบบวิ่งหลบสิ่งกีดขวางอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ Auto Replay นะครับแล้วก็ Auto Collect Quest นะครับก็ถ้าเกิดว่า Quest เราเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันก็จะทำการรับให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วต่อไปนะครับเป็น Swap Animal นะครับถ้าเกิดว่าเล่นอยู่ในเกมแล้วใช่ไหมครับแล้วเราเนี่ยนะครับเจอสัตว์ที่เราต้องการนะครับเราก็สามารถจะเลือกตรงนี้เลยนะครับว่าเราต้องการจะจับสัตว์ตัวไหนบ้างนะครับผมอ่ะก็เลือกไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไปเจอในเกมใช่ไหมครับมันก็จะทำการโดดไปจับให้เรานั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็กดเปิดตัวนี้ไว้ถัดไปนะครับเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาตัวไหนเนี่ยนะครับมาทำอีเวนต์นั่นเองนะครับก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปได้เลยแล้วก็ Trick or Treat นะครับเป็นอีเวนต์ใหม่เหมือนกันนะครับก็สมมติว่ามีคนอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับแล้วเราต้องการจะเล่น Trick or Treat กับเขาใช่ไหมครับแล้วก็เลือกได้นะครับว่าเราจะเอา Trick หรือเราจะเอา Treat นะครับผมแล้วก็กด enable request แล้วก็ enable response ไว้นะครับ response ตรงนี้นะครับก็คือว่าถ้าเกิดมีคนเดินมาหาเราใช่ไหมครับแล้วเล่น trick or treat เนี่ยนะครับมันก็จะเลือกให้นะครับผมเป็นอันที่เราเลือกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าจะเป็น trick หรือเป็น treat นะครับก็โอเคต่อไปเป็น animal อันนี้มีอะไรมากครับเป็นการให้อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็สามารถตั้ง cooldown ได้นะครับว่าเราจะให้เวลาเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับแล้วก็เป็น recall animal นะครับผมมันจะทำการเรียกสัตว์กลับมาตอนเราเล่นเสร็จแล้วนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปเป็น shop นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็น auto ซื้อเฉยๆนะครับซื้อพวกอาหารนะครับหรือว่าจะเป็น Animal Shop นะครับถ้าเกิดว่าเราเจอสัตว์ที่เราเคยขี่มาแล้วเนี่ยนะครับผมเราก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วกด Auto Buy Animal ได้เลยนะครับแล้วก็เป็น Halloween Event นะครับผมอันนี้ก็ซื้อพวก Bolazo Candy Pumpkin หรือว่า Skeleton Horse ได้นะครับแล้วก็ Ocean Event นะครับก็สามารถติ๊กเลือกได้เหมือนกันนะครับต่อไปเป็น Player นะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนทุกสคริปต์ที่เรามีในค่ายนะครับก็จะเป็นการวาร์ปไปหา player นะครับแล้วก็ spectate player นะครับผมแล้วก็สามารถบินขึ้นใน map ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากบินเล่นนะนะแล้วก็พวก walk speed อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ใส่ไว้ให้ทุกสคริปต์แล้วนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปเป็น miscellaneous นะครับ อันนี้ก็เป็น E X P player นะครับ แล้วก็ project name นะครับผมเฉยๆไม่มีอะไรมากนะครับ setting ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกับทุกสคริปต์เลย ก็จะมี switch server นะครับผมปรับ F P S lock นะครับ หรือว่าจะเปิด white screen ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดหลายจอเปิดกระตันอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็ join job I D นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนอยู่ในเซิร์ฟใช่ไหมครับ แล้วอยู่คนละเซิร์ฟกันเนี่ยนะครับผมเราสามารถจะกด copy server job I D ให้เพื่อนได้นะครับ และเพื่อนไปใส่นะครับ แล้วกด switch server นะครับ เพื่อนนะครับก็จอยไปที่เซิร์ฟเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นทีมนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมาก อยากได้ไหนก็กดเลือกไปนั่นเองนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานฟังก์ชัน Auto Play กันเลยดีกว่านะครับ ไปกด Play ไปนะครับ แล้วก็เลือกอ่ะ Phoenix อ่ะโอเคนะครับ พอเราเข้ามาในเกมแล้วใช่ไหมครับ ก็ทำการกดเปิด Auto Play ได้เลยนะครับ Auto Replay แล้วก็แค่นี้นะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะเล่นเราแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผม มันจะหลบสิ่งกีดขวางให้เรานะครับผม อ่ะประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยยาวๆได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดตายก็ไม่เป็นไรครับ เราเปิด Auto Replay เอาไว้นะครับ อ่ะ เห็นไหมก็จบไปเราประมาณนี้เลยนะครับ หลบทั้งสัตว์แล้วก็หลบทั้งพวกสิ่งกีดขวางพวกเนี้ยนะครับผม อุปสรรคต่างๆ ก็จะหลบให้ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า
I just shot my shot at this little thot. I'm tryna crit neck neck on her big neck. My nigga selling crit neck for the stick neck. And I got a big, big mat for the chit chat. Did a drop by in the mat, black Hellcat. Picked up a op bitch, this ain't Hellcat. Suck up the dick, now the bitch need a tic tac. V V S diamond, you know they gon' hit back. S I diamond, you need to get your wrist back. Wet of the ops, now that boy want hit click back.